อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เดือดร้อนถึงแมนยู บราซิลยืนยันคาเซมิโร่บาดเจ็บถอนตัวจากแคมป์ทีมชาติแล้ว ทีมชาติบราซิลยืนยันว่าคาเซมิโร่กองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถอนตัวจากทีมชาติเป็นที่เรียบร้อยในเกมอุ่นเครื่องปลายเดือนมีนา คาเซมิโร่เป็นหนึ่งใน สิบสาม นักเตะจาก ห้าสิบ รายชื่อเบื้องต้นที่ถอนตัวจากแมตช์กระชับมิตรที่พบกับอังกฤษและสเปนเนื่องจากบาดเจ็บ ทั้งนี้ยังไม่มีรายงานว่าเจ้าตัวอาการหนักแค่ไหน ขณะที่โดริวัลจูเนียร์กุนซือทีมชาติบราซิลจัดการเรียกตัวเปเป้กองหน้าจาก เอฟ ซี ปอร์โต้เข้ามาแทนที่คาเซมิโร่ไปที่เรียบร้อย อย่างไรก็ตามจากอาการบาดเจ็บของดาวเตะวัย สามสิบสอง ส่งผลต่อแมนยูด้วย เพราะคืนนี้พวกเขามีเกมสำคัญเจอลิเวอร์พูลในศึก เอฟ เอ คัพรอบก่อนรองชนะเลิศโรมาโน่อัปเดตอนาคตแรชฟอร์ดกับแมนยูท่ามกลางข่าวการย้ายทีมซัมเมอร์นี้ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวดังอิตาเลียนออกมายืนยันว่ามาคัส แรชฟอร์ดหัวหอกแมนยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะไม่ย้ายไปเล่นให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงในซัมเมอร์นี้ตามข่าวลือแต่อย่างใด สิ่งสำคัญคือผมต้องชี้แจงบางอย่างเกี่ยวกับมาคัส แรชฟอร์ดเพราะผมได้คำถามเยอะมากจากแฟนบอลโดยมีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับแปแชร์ที่จะยื่นข้อเสนอคว้าแรชฟอร์ดและผมขอบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมในแง่ของการเจรจาหรือการเสนอราคาณจุดนี้ แปแชร์ชื่นชอบแรชฟอร์ดและเขาเป็นนักเตะที่พวกเขาต้องการจริงๆเมื่อสองปีก่อนตอนที่มาริโซ โปเชติโนคุมทีมแต่แมนยูปฏิเสธที่จะพูดคุยด้วยซึ่งตอนนี้เอริกเทนฮากก็ออกมาปฏิเสธแล้วเช่นกันพวกเขายืนยันอีกครั้งในงานแถลงข่าวว่าต้องการให้แรชฟอร์ดอยู่ต่อไปในฐานะส่วนสำคัญของโปรเจกต์นี้ สถานการณ์ยังคงเงียบสงบและโฟกัสเต็มของแรชฟอร์ดอยู่ที่แมนยูเราต้องมาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนไปในช่วงฤดูร้อนหรือไม่ ปัจจุบันแรชฟอร์ดมีสัญญากับแมนยูไนเต็ดถึงปี สองพันยี่สิบแปด และมีค่าตัวประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ สื่อเผยแมนยูเตรียมหั่นราคาปล่อยซานโชพ้นทีมหลังจบซีซั่น ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อดังประโคมข่าวว่าแมนยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาที่จะปล่อยเจดอนซานโชปีกเจ้าปัญหาออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบถาวรหลังจบฤดูกาลนี้ นับตั้งแต่มีปัญหากับเทนฮากตั้งแต่ปีที่ผ่านมา ซานโชก็ถูกตัดออกจากทีมชุดใหญ่และไม่ได้มีส่วนร่วมกับปีศาจแดงอีกเลยโดยดาวเตะวัยยี่สิบสามก็ไม่ได้ออกมาขอโทษหรือสำนึกผิดแต่อย่างใด จากสถานการณ์ดังกล่าวแมนยูจึงตัดสินใจปล่อยซานโชให้กลับไปอยู่กับทีมเก่าอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในรูปแบบการยืมตัวแต่ดูเหมือนว่าปีกชาวอังกฤษจะกลับมาสู่ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งหลังซัดสองประตูจากสิบเกมรวมทุกรายการ อย่างไรก็ตามแม้ทำผลงานได้ดีระหว่างยืมตัว ตามรายงานอ้างว่าเทนฮากตัดสินใจจะไม่ใช้งานซานโชอีกต่อไปในปีหน้าและพร้อมปล่อยออกจากทีม ไปให้สโมสรที่สนใจในราคา สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์ สำหรับซานโชย้ายออกจากดอร์ทมุนด์มาเล่นกับแมนยูเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ ลงเล่นไปรวมทุกรายการ แปดสิบสอง นัด ซัดไป สิบสอง ประตู และมีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบหก โซบิยาน อัมราบัตกองกลางโมร็อกโกกลับมาเป็นตัวเลือกในการเสริมทัพยูเว่อีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ยูเวนตุสเป็นหนึ่งในสโมสรที่ให้ความสนใจอัมราบัตเมื่อปีที่แล้ว แต่อัมราบัตตัดสินใจย้ายไปอยู่กับแมนยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัวจากฟิอเรนติน่า อย่างไรก็ตามอัมราบัตไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองกับแมนยูและเวทีพรีเมียร์ลีกได้ จึงมีแนวโน้มสูงมากที่การซื้อขาดหรือเซ็นถาวรจะไม่เกิดขึ้น และต้องกลับไปตั้งหลักที่ฟิอเรนติน่าหลังหมดสัญญายืมตัว ตามรายงานจากกาเซต้า ฟิอเรนติน่าไม่ต้องการเก็บอัมราบัตไว้ใช้งานต่อเช่นกัน เพราะกองกลางทีมชาติโมร็อกโกจะเหลือสัญญาปีสุดท้ายเมื่อเข้าสู่ซัมเมอร์ปีนี้ ดังนั้นการขายขาดในราคาที่ไม่สูงมากอาจเกิดขึ้น แต่เป้าหมายหลักแดนกลางของยูเว่คือเทิร์นคอปไมเนอร์ มิดฟิลด์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ แต่การที่อตาลันตาเรียกค่าตัวสูงถึง หกสิบ ล้านยูโรอาจเป็นงานยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากสโมสรดังแห่งแบร์กาโมไม่ยอมรับนักเตะแลกเปลี่ยนเพื่อเป็นการลดค่าตัว